ชาวเน็ตสงสัยงานครบรอบช่องสามไร้เงาว่าที่สะใภ้โบนันซ่าเขาใหญ่ แมท ภีรนีย์ ทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม กับไร้เงาว่าที่สะใภ้โบนันซ่าเขาใหญ่ แมท ภีรนีย์ เรียกได้ว่ายกทัพพระเอกนางเอกมากันเพียบในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปีช่องสาม Beloved Festival ห้าสิบสาม ปีดีต่อใจ ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้จัดเต็มขบวนพาเหรดที่รวมตัวเหล่าพระนางตัวท็อปและนักแสดงหน้าใหม่กันเพียบ พร้อมกับบรรดาแฟนๆที่มาให้กำลังใจกันแบบล้นสนาม และในงานนี้หลายคนต่างก็จับตามองว่าเมื่อสามนางเอกแก๊งมอม้า อย่างมินชาลิดา มากกี้ราศี และมิวนิษฐา และเบลล่ารานี จะเจอกันในงาน ในงานบอลช่องสามครบรอบ ห้าสิบสาม ปีหรือไม่ ซึ่งก็ปรากฏภาพที่ทั้งสี่นางเอกได้ร่วมโชว์เดียวกันสยบดราม่าเกาเหลา ในช่วงพาเหรดของเหล่านางเอก และยังได้โชว์เพลงรวมด้วยกันกลางสนามอีกด้วย และล่าสุดทำเอาชาวเน็ตสงสัยว่าในงานครบรอบ ห้าสิบสาม ปี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม กับไร้เงาว่าที่สะใภ้โบนันซ่าเขาใหญ่ แมท ภีรนีย์ โดยชาวเน็ตนั้นต่างก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ถามกันอย่างมากมายว่า แมท ภีรนีย์ไปไหนถึงไม่ได้มาร่วมงาน